สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลร่วมกับสภากาชาดไทยนะครับจัดการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนนักเรียนสมทบทุนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในสถานการณ์ชายแดนใต้ครับ สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับร่วมกับสภากาชาดไทยจัดงานแถลงข่าวจัดการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนนักเรียนชายหญิงรอบชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเพื่อสภากาชาดไทยครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีทีมโรงเรียนชั้นนำในทวีปเอเชียเจ็ดประเทศได้แก่มาเลเซียไต้หวันกาตาร์ปากีสถานอินเดียสปป.ลาวครับและก็ประเทศไทยร่วมชิงชัยในวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะครับแข่งกันที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนากีฬารักบี้ฟุตบอลในระดับเยาวชนเปิดโอกาสให้นักกีฬาได้เข้าร่วมแข่งขันในเวทีระดับนานาชาตินะครับควบคู่กับการสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรมของสภากาชาดไทยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุนครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โปรแกรมแข่งขันวันนี้ คู่เปิดสนามครับ สิบนาฬิกาในประเภททีมหญิงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบหก นราธิวาสจะพบกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุราษฎร์ธานีส่วนทีมชายเริ่มแข่งขัน สิบเอ็ดนาฬิกาครับโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยพบกับลู่ซินซีเนียร์ไฮสคูลจากไต้หวันโดยผู้ชมสามารถบริจาคร่วมกับสภากาชาดไทยได้ที่บริเวณหน้าสนามกีฬากองทัพอากาศหรือติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ไทยรักบี้ยูเนียนครับ